มาเลยครับตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับมาวิเคราะห์กันที่เกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในนัดที่ สามสิบสาม นะครับในคู่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ จากการที่อาร์เซนอลนะครับสามารถล้มยักษ์อย่างเรอัลมาดริดในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกลงได้ครับส่งผลให้ตอนนี้โควต้าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสู่รายการแชมเปี้ยนลีกได้เพิ่มเป็น ห้า ที่นั่งนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าแค่จบอันดับที่ ห้า ครับก็จะได้ไปเล่นฟุตบอลถ้วยใบใหญ่ของยุโรปแล้วนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่านี่น่าจะเป็นโอกาสสำคัญนะครับให้กับทีมอาคันตุกะที่จะลงเล่นในวันนี้ที่จะมีความมุ่งมั่นทำผลงานให้ได้ดีที่สุดครับในเกมสำคัญกับทางฝั่งของทีมเจ้าถิ่นนะครับที่ดูเหมือนว่าความสำคัญตอนนี้ของพวกเขานั้นจะไปอยู่ที่รายการอย่างยูฟ่ายูโรปาลีกมากกว่านะครับหลังจากที่พวกเขานั้นเพิ่งบุกไปเอาชนะไอทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นผลสำเร็จนะครับ มาดูกันที่ความพร้อมกันบ้างครับทางฝั่งของเจ้าบ้านสเปอร์ครับของอันเก้ปอเตสโคกรูครับกุนซือที่ถูกจับตามองเรื่องของอนาคตหลังจากที่ผลงานในลีกนั้นณเวลานี้เริ่มที่จะหล่นลงมาครึ่งล่างของตารางนะครับแต่ว่าเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางราดูดรากูซินที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นส่วนของทางซองเฮืองมินแล้วก็เจมาดิสันนั้นอาจจะถูกสั่งพักเพื่อเรียกความฟิตนะครับโดยทางทีมไก่เดือยทองวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ประตูเป็นจุกิโมวิคาริโอครับกองหลังมีเปโดปอโร เควินดันโซ เบนเดวิส แล้วก็ดีเจสเบนนะครับด้านกลางมีเดยันคูลูเซฟสกี้ อีฟบิซูมาแล้วก็ปาฟซาครับสามตัวรุกครับขนาบข้างด้วยเบนเนนจอห์นสันกับวิลซงโอโดแบร์ครับส่วนหน้าตัวเป้าเป็นโดมินิกโซลันกี้ครับ มาดูกันที่ความพร้อมครับของทางฟอเรสต์ทีมเยือนกันบ้างนะครับนูโน่เอสปิริโตซันโตเทรนเนอร์ชาวโปรตุเกสเองมีผู้เล่นบาดเจ็บค้างอยู่อย่างโอลาไอนาแค่รายเดียวเท่านั้นครับส่วนทางไตโวอวนิยี่ครับที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บเล็กน้อยก็ไม่น่าส่งผลกระทบอะไรกับทีมครับเพราะว่าไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วครับโดยทีมเจ้าป่าครับวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นมาเซลครับกองหลังมีเนโกวิลเลียมนิโคล่ามิเลนโควิชมูริโลแล้วก็อเล็กซ์โมเรโนนะครับด้านกลางครับจะใช้เป็นไรอันเยสกับทางเอเลียสแอนเดอร์สันครับสามตัวรุกมีแอนโทนีอิลังกามอร์แกนกิฟไวแล้วก็คารามาซันโอดอยครับส่วนหน้าตัวเป้าจะเป็นคริสวูดนะครับ สำหรับคู่นี้ครับที่โจทย์เปิดมาให้ครับทางเจ้าบ้านดูดีกว่าเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นได้เล่นในบ้านนะครับแถมว่าผลงานของทางทีมเยือนในช่วงนี้ก็แพ้มาสองเกมติดต่อกันด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับจากการที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นสามารถเอาชนะได้นะครับในเกมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์แล้วก็รวมไปถึงทางแอสตันวิลล่าที่เอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาได้ด้วยที่ไปเตะตัดขากันเองเมื่อช่วงวันเสาร์ครับนี่น่าจะทำให้พวกเขานั้นในส่วนของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยลงเล่นได้แบบไม่กดดันสักเท่าไหร่ครับส่วนทางทางฝั่งของสเปอร์เองที่ดูแล้วเกมนี้อาจจะมีการพักตัวหลักหลังจากเพิ่งกำศึกของยุโรปมาหมาดๆครับแถมฟอร์มช่วงนี้ก็ยังดูทรงๆแบบเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ด้วยครับแต่ด้วยความที่มันเล่นในบ้านนี่แหละต่อหน้ากองเชียร์คิดว่ายังไงวันนี้มันก็ต้องเอาครับเพราะฉะนั้นวันนี้มุมมองวันนี้ผมขอเชียร์สเปอร์ครับคิดว่าเชียร์สเปอร์แบร์เบอร์แน่นอนครับคิดว่าสามารถจะเบียดเอาชนะทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ครับวันนี้ในบ้านที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ